คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆ จากเรื่องโตเกียว รีเวนเจอร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวของดาเคนนะครับผมซึ่งจะมีหัวข้อว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงต้องการตัวดาเคนกันนักกันหนานะครับผมเขามีความเก่งกาจยังไง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็หลังจากที่กดกันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับดาเคนกันเลยดีกว่า ก็ดาเคนเนี่ยชื่อจริง ๆ ของเขาเลยนะครับ ก็จะมีชื่อว่าริวงูจิเคนนะครับผมฉายาดาเคน ส่วนไมกี้เองเนี่ยจะเรียกว่าเคนจินนะครับผม ซึ่งดาเคนเองเนี่ยก็เป็นรองหัวหน้าแก๊งของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับผมหรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าโตมันนั่นเอง ดาเคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่มีรูปร่างผอมสูงนะครับผมสำหรับอายุของเขา ศีรษะของเขาจะถูกโกนนะครับผมที่ด้านข้างและด้านหลังเพื่อแสดงรอยสักรูปมังกรอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ขมับทางด้านซ้ายของเขานะครับผมและสีผมของเขานะครับก็จะเป็นสีผมสีบลอนด์นั่นเอง แล้วก็จะมีการถักเปียไว้ที่ด้านหลังด้วยนะครับผมก็จะเป็นเปียยาวลงมาคล้ายๆกับผู้หญิง และเขาเนี่ยก็จะทิ้งผมประมาณ 3-4 เส้นนะครับเอาไว้ด้านหน้าให้มันเป็นลอนๆนะครับผมเขาได้รับการยืนยันว่าค่อนข้างที่จะผอมและมีกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเป็นมัดๆเลยนะครับผมซึ่งก็ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือมีซิกแพคเยอะอะไรทำนองนี้นะครับทาเคมิจิเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าร่างกายของเขาเนี่ยดูไม่เหมือนวัยรุ่นเอาซะเลยนะครับดาเคนเองเนี่ยก็จะมีแผลเป็นที่ด้านซ้ายของช่องท้องนะครับหลังจากที่ถูกแทงนั่นเอง เขาสวมชุดมาตรฐานของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับหรือว่าโตมันนั่นเอง ในขณะที่อยู่กับเพื่อนๆนะครับผมและชุดลำลองที่เขาโปรดปรานดูเหมือนว่าจะเป็นแจ็คเก็ตนะครับผมตัวยาวๆที่มีลวดลายนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างของดาเคนนะครับส่วนบุคลิกภาพเนี่ยเช่นเดียวกันกับหัวหน้าแก๊งของเขานะครับผมตัวของดาเคนที่เป็นรองประธานเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดุร้ายเช่นเดียวกันนะครับเขาชอบการต่อสู้ที่ดี และก็ชอบที่จะพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับผมเขาเนี่ยเป็นคนหยาบคายกับคนที่เขาคิดว่าอยู่ใต้อำนาจของเขานะครับผมและเขาเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นแบบชัดเจนเลย ว่าเขาไม่ชอบพวกนั้นนะครับดาเคนเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่และมีเหตุผลมากกว่าไมกี้และเขาไม่เหมือนกับไมกี้นะครับสำหรับตัวดาเคนเมื่อทั้งคู่นะครับผมถูกพ่อของเด็กสาวที่โดนแก๊งเมบิอุสนะครับผมทำร้ายร่างกายถึงกับเข้าโรงพยาบาลเนี่ยดุด่าในโรงพยาบาลนะครับดาเคนคือคนที่บังคับให้ไมกี้เนี่ยต้องขอโทษนะครับผมแล้วก็เข้าใจความโกรธของพ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้น และเป็นการดีกว่าที่จะรับความโกรธของเขาโดยไม่พูดอะไรดีกว่าพยายามที่จะป้องกันตัวเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นนิสัยคร่าวๆของดาเคนนะครับแล้วก็มาถึงในจุดที่ ตัวของปาจินนะครับตัดสินใจที่จะแทงใส่คู่ต่อสู้นะครับและเขาเนี่ยก็ยอมมอบตัวกับตำรวจนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ได้ฝากหน่วย 3 ของโตมันเนี่ยไว้กับเปยังนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของไมกี้เนี่ยก็พยายามที่จะพาปาจินเนี่ยหนีออกมานะครับเพื่อไม่ให้โดนจับแต่ตัวของดาเคนเองเนี่ยเขาได้พูดทำนองแบบว่าที่ปาจินทำไปแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมและต่อมานะครับก็มีบางครั้งที่ความโกรธของดาเคนนั้นเนี่ยดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดจากเขาไปนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยตอบโต้กับคนอื่นด้วยความโกรธนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนเจอกับเซาอย่างเงี้ยนะครับผมตอนที่เซามาชวนเขาเข้าแก๊งเขาก็บอกแล้วว่าเขาเนี่ยออกจากวงการนี้ไปแล้วจนกระทั่งเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีความโกรธนะครับก็หันกลับไปเล่นเซาด้วยนะครับผมซึ่งมันก็มีเนาะสำหรับบางคนนะครับที่อาจจะมีการฟิลขาดบ้างอะไรนะครับและต่อมานะครับตัวของดาเคนเองเนี่ยก็เป็นบุคคลที่ชอบเอาใจใส่คนอื่นนะครับและเขาเนี่ยก็เกลียดการแสดงความรักต่อคนที่เขาเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมอย่างเปิดเผยแต่เขาก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อดูแลไมกี้เขาเนี่ยเลิกยุ่งกับการเล่นตลกของไมกี้นะครับและก็ให้ความสำคัญกับเขาในฐานะเพื่อนสนิทนะครับคอยแบกไมกี้ไปรอบๆนะครับผมเมื่อเวลาเขาเผลอหลับไปพาเขาไปกินอาหารที่เขาโปรดปรานนะครับแล้วก็ปลุกเขาทุกเช้าเพื่อไปโรงเรียนนอกจากนี้เนี่ยตัวของดาเคนเองก็ยังเคยมอบตุ๊กตาหมีให้กับเอมะด้วยนะครับผมสำหรับในวันเกิดของเอมะนะครับและตัวของเอมะเองเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้นะครับผมตัวของเธอนั้นเนี่ยอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อยืนยันได้อีกหนึ่งข้อนะครับว่าดาเคนเนี่ยเขาคอยสังเกตแล้วก็คอยเอาใจใส่คนรอบข้างที่เขารักนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยต้องการอะไรนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถและก็ทักษะของเขากันบ้างดีกว่าว่าทำไมหลายคนหรือว่าหลายแก๊งเนี่ยถึงต้องการตัวเขานะครับผมในฐานะรองประธานนะครับของแก๊งโตเกียวมันจิไคเนี่ยอำนาจของดาเคนที่มีต่อแก๊งนั้นนะครับผมก็เป็นอันดับ2รองจากไมกี้ในทางทฤษฎีนะครับผมแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับผมอำนาจของดาเคนที่มีต่อแก๊งโตมันนะครับผมก็เกือบพอๆกับไมกี้แหละไม่มากก็น้อยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเขาจึงสามารถสั่งสมาชิกได้อย่างอิสระนะครับผมและก็สามารถเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกได้ด้วยนะครับในตอนที่สมาชิกเนี่ยกำลังแบบว่าขวัญเสียนะครับกับการต่อสู้นั่นเองนี่ก็จะเป็นทักษะด้านการนำนะครับผมหรือว่าทักษะของด้านการเป็นผู้นำนั่นเองพลังในการต่อสู้นะครับในฐานะรองประธานของแก๊งโตมันนะครับความสามารถในการต่อสู้ของดาเคนนั้นเนี่ยน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อเขาโดนเสาโลหะนะครับผมหรือว่าท่อนเหล็กเนี่ยตีเข้าที่หัวนะครับเขาเนี่ยยังสามารถที่จะยืนหยัดแล้วก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ 20 คนนะครับการฟื้นฟูของเขาเนี่ยเร็วอย่างน่าทึ่งนะครับในขณะที่เขาเนี่ยสามารถกลับเข้าสู่สนามต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับเมื่อกำลังเสริมมาถึงเนี่ยในไม่ช้านะครับเขาเนี่ยก็ยังรอดชีวิตจากอาการบาดเจ็บจากแผลที่โดนมีดแทงนะครับผมเข้าตรงที่ช่วงท้องนะครับผมตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าดาเคนเนี่ยจะเสียชีวิตแล้วซะอีกนะครับแต่เขาเนี่ยก็สามารถที่จะรอดพ้นจากวิกฤตตรงนั้นได้นะครับผมและด้วยพละกำลังอันมหาศาลของเขานะครับดาเคนเนี่ยชอบในการต่อสู้เหมือนกับการทะเลาะวิวาทนะครับผมโดยการใช้การเตะการต่อยนะครับที่เรียบง่ายนะครับแต่ทรงพลังและดุร้ายนั่นเองนะครับก็ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ คือชอบการเตะต่อยอย่างเดียวท่าเธอไม่เยอะนะครับผมแต่แข็งแกร่งนะครับและเขาเนี่ยยังสามารถเอาชนะศัตรูที่ร้ายกาจและน่าเกรงขามนะครับแถมยังสูงกว่าเขาได้ ซึ่งนั่นก็คือตัวของชูจิฮันมะนั่นเองนะครับผมดาเคนเนี่ยสามารถเอาชนะเขาได้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของเขานะครับเขาเนี่ยสามารถต้านทานศัตรูที่มีจำนวนเยอะๆเนี่ยได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็อยู่ในสภาพดีพอสมควรเลยนะครับผมคงจะไม่เป็นการยืดเยื้อที่จะบอกว่าความแข็งแกร่งของดาเคนนั้นเนี่ยเทียบได้กับไมกี้เลยก็ว่าได้นะครับและศัตรูที่เขายืนแบบปะทะด้วยตัวของเขาเองนั่นก็คือสมาชิกของแก๊งแบ็กดากอนรุ่นที่ 10 นะครับผมมีจำนวน 100 คนนะตามที่ไทจูได้บอกนะครับก็เป็นมือดีที่เขาแบบคัดมาไว้เฝ้าโดยเฉพาะนะครับแต่ก็โดนดาเคนเนี่ยเล่นงานซะอ่วมเลยนะครับหลังจากนั้นดาเคนก็นั่งรอไมกี้แบบว่าเฉยๆเลยนะครับผมและความรู้ในด้านเครื่องกลนะครับดาเคนเนี่ยเชี่ยวชาญด้านเครื่องจักรนะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เขามีฝีมือพอที่จะซ่อมและประกอบชิ้นส่วนนะครับของจักรยานยนต์ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ซึ่งความแข็งแกร่งของดาเคนเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับซึ่งเขาสามารถรับมือกับคน 100 คนได้โดยตัวของเขาเองนะครับแถมตอนที่เขาสู้กับแก๊งเมบิอุสนะครับตัวของเขาเนี่ยหัวแตกอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังต่อสู้ไหวนะครับแล้วก็ในตอนที่ต่อสู้กับตัวของชูจิฮันมะด้วยนะครับขนาดฮันมะใช้อาวุธก่อนเลยนะทีแรกเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะรับมือกับฮันมะได้นะครับแล้วก็ในภาคล่าสุดนั่นก็คือภาคศึกสามเทพนั่นเองนะครับผมแก๊งบาบันนะครับแล้วก็แก๊งโลคุฮาระทันไดนะครับรวมถึงคันโตมันจิไคนะครับตัวดาเคนเนี่ยก็ได้ซัดกับ1ใน3เทพมาแล้วนั่นก็คือเทราโนะเซานั่นเองนะครับผมทีแรกดาเคนเนี่ยก็ปล่อยให้เซาเนี่ยซัดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาเคนก็เริ่มโมโหและก็เลยซัดเซาคืนบ้างนะครับแถมยังท้าเซาด้วยว่ามา จะเอาก็เข้ามาอะไรทำนองนี้นะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆซึ่งเซาเองก็ต้องการตัวดาเคนนะครับแถมตัวดาเคนเองเนี่ยก็ไปอยู่กับแก๊งบาบันซึ่งแน่นอนว่าทีแรกบาบันก็น่าจะต้องการตัวดาเคนเหมือนกันนะครับผมเป็นแบบตัวของ rare เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าแก๊งไหนเนี่ยก็ต้องการยกเว้นแก๊งคันโตมันจิไคนะครับที่มีไมกี้เป็นผู้นำเนี่ยเขาย่อมรู้อยู่แล้วนะครับว่านิสัยดาเคนเป็นยังไงก็อาจจะไม่ได้เอาเข้ามาเป็นพวกนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือความแข็งแกร่งของดาเคนนะครับผมที่มีแต่คนเนี่ยต้องการนะครับผมซึ่งมันก็น่าจะเคลียร์ข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆว่าทำไมดาเคนเนี่ยถึงมีแต่คนต้องการตัวนะครับเพราะว่าเขามีความแข็งแกร่งมากๆแล้วก็ถ้ามีดาเคนเข้าไปเป็นพวกเนี่ยถือว่ามีพวกขึ้นมาอีกแบบว่าหลายสิบคนเลยก็ว่าได้นะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.